ไปออกไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะคืนกุญแจ
เจ้เอื้อยพากินพาเที่ยวนะจ๊ะ
เอากินพาเที่ยวสถานีต่อไป
ดูไปเรื่อยๆลุ้นเหมือนซื้อหวยนะจ๊ะ เออลอตเตอรี่ยังไม่ได้ตรวจเลย
หัวกับบริวี เอาเอาที่รองเท้าขึ้นข้างบนจังลูก นี่ถุงเท้าป๋าแน่เลย ว่าหาไม่ได้สักอัน บาททีละอันสองอัน ไหน กระทะอันบ่มีหยังล่างให้แต่ว่าอันเอาใส่น้ำไปอยู่ข้างนอกครับพี่ชายแล้วมีการลักซ่อนน้ำได้สองอัน รอบหน้ามาจะสิขึ้นได้อค่ะ ร่ำรวยร่ำรวย ได้คิวบายพุ่นนะ บายสามพุ่นละมั้ง หน้าบัว เดี๋ยวมาอีก ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะ
สนิทกับเขาแบบ เอาเฮา ไปตรงไหนอย่าสั้นสังตูนะพวกครูบัว มะม่วงก็เริ่มสแตก ใครลืมบอก
ถ่ายคลิปอยู่เด้
ว้ายขอโทษค่ะพูดไม่พอค่ะพูดไม่ไม่น่าพังเลย
อ
ขอโทษค่ะ เอา เปิดไปตรงโน้นเห็นไหมลืมใบมะกรูดทุกรอบเลย
มันต้องเอาใส่ในไอ้ไอ้คุไว้นะมันจังสิเห็น ยามเห็นกับเขา
มันเป็นเรื่องลืม หนูอยากหวีผมจังเลยเช้ามาก็ยังไม่เห็นหวีเห็นแปรงเลย มันจะเลื่อนรถหนูไหมคะผม
ไปแล้วนะจ๊ะเงินไม่สักนะจ๊ะ next สถานี
ของเรา
เราอยู่ที่ ชุมแพ พลเมืองนาแน่น ดินแดนต่อแคว้นผู้เวียง ผู้เขียวอยู่ทิศเชียงเชียงเรายังชงนอยู่นี่เราคนไทยไหมว่า เราจะอยู่ ตาตาแสงสว่างหันหน้าหน่อยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ชุมแพ
หันหน้ามาแหน่
ชุมแพจ้า
อ่าเจ๊เอื้อยพากินพาเที่ยว ตอนกินก็ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้หิวมาก ตอนนี้กี่โมง สองทุ่มจะสามทุ่มสองทุ่มสี่สิบแปดแล้วค่ะ เรายังไม่หลับไม่นอน ไปกินก๋วยเตี๋ยวเหลือ ที่หน้าโรงพยาบาลมาอร่อย
ต้องไปตรงๆแล้วก็เลี้ยวโค้งไปซ้าย
เมืองเขาเจริญเนาะ โอ้ใหญ่โตกว้าง
คิดดูว่าฉันเดินมา สักกิโลกี่กิโลไปกลับ
ชุมแพ พลเมืองนาแน่น
ว่าจะไปว่าจะไปหายางหลอดอยู่ดีว่าอยู่เลย
เดี๋ยวว่าอยู่หม่องไหน
พูด
อ่ะแล้วก็ไปสิ
ดี ไอ วายมันก็ปิดแล้วไงมันปิดสองทุ่ม
อ๋อ
พอถึงตอนกลางวันถึงยางอ่ะ
อืม น่าอยากได้อันถุงใส่อันถุง
ไม่รู้
ถุงปุ๋ยมันหนังงามๆถ้าถ้าผ่าน
ค่าเวลานะ
ดี ไอ วาย ซื้อถุงปุ๋ยมาหน่อยโอ้ยตลาดตอนเย็นเขา โอ้เจริญมาก นี่แค่อำเภอนะแต่เจริญจริงๆ
อาหารตามใจ
ข้าวมันไก่นี่ไงที่เราบอก ไก่ตอนเมืองนนท์ หมูปิ้งนมสด อืมโอ้เจริญเจริญมาก ข้าวมันตั้งหลายเจ้าเนี่ย
นี่ซอยเขาเหรอ
อืม เจริญเจริญ
นี่ร้านที่เราซักผ้า
พระพระอ้อมดูเมืองหน่อยนะ พอดีว่านี่ไอเดียวาย
แต่สภาพเราอยู่ภูเขียว
ไม่ไม่ไม่ไอไปดูบ้านเมืองเขาหน่อยสิ อู้ดูเลียน เออเบิ่งย่ำกลางคืนเอาก็ได้ดอกย่ำเว้นฮ้อนลืมถ่ายรูป โอ้แต่ของกินไม่อดนะ มีทุกมุมเลยอะ
ขี่เลย
นั่นอะไรแหนมเนืองเหรอแหม่มหรือแหนม
ไม่ใช่มัน
นูดเดิล นูดเดิลแหม่มอ๋อห้องเสื้อแหม่มแม่อ่านยังไงเป็นนูดเดิล มีความสามารถพิเศษ ย่าแต๋วหมูกระทะบุฟเฟ่
นี่ ลุย
ถ่ายรูปอยู่ถ่ายวิดีโออยู่ ห้องน้ำบ้านเพื่อนเราก็ใช้ได้นะเมื่อกี้
ห้องน้ำ
โอ้มีร้านสเต็ก ตอนนี้ชุมแพค่ะ ชุมแพ อืมสวยนะ
ไฟเปิดจะเริ่มตึ้ง
กลางคืนสวยนี่ศาลเจ้า ถ้ามีที่จอดก็จอดนะคะไม่มีปัญหาค่ะ จอดใกล้ๆบ้านเพื่อนเราหน่อย เราจะเข้าไปหาเพื่อนแป๊บนึง แต่ถ้าวนดูได้ก็วนไปจ้ะ
มันเส้นเดียวกันนะพี่ตา
เอออ้อมกันไปเลยทะลุไปแยกแยกนู้นน่ะ
อืม
จำได้ไหมแยกที่ร้านลุงเมื่อกี้มันจะทะลุกันเลย
นี่ถนนเส้นสายเมนใช่ไหมเส้นใหญ่ใช่ไหมอู้เจริญจริง
ภัตตาคารเนอะ
ๆว้าว
ออส
ออสดาวเงิน
ออดดาวเงินบ้าทุกมันเจริญแท้
ที่หอภัตตาคาร
ซ้ายไปคอนสารขวาขอนแก่น
เออ
ซ้ายเลย ภูกระดึง ครั้งที่สามจะต้องมีตอนอายุเจ็ดสิบนี่แล้ววะ ชุมแพ
อ๋อเส้นนี้คือบังคับเรียนไปทางนั้นเลย
ใช่
อืม
พวกที่ออกไปเส้น
นี่เขาเขียนอะไรอ่ะหนองบัวลำพูเลย เพชรบูรณ์อ๋อเด็กมันถึงไปเที่ยวเพชรบูรณ์มันใกล้นี่เนาะ
บักอันนั้นนะ
เออไปหอดเพชรบูรณ์หล่นเฮา
หืม
หรือบ่นวะ <laughs> เอาไม่เอา
ไปหานี่ว่าอะไรนะลุงโทนี่
คือใคร
อ๋อ ไม่รู้จักลุงโทนี่
ลุงโทนี่หัวงอกขายกับข้าวเหรอ
อ๋อซูเปอร์อยู่เพชรบูรณ์เหรอคะ อืม ถึงนู่นเลย นี่ไงทางที่เรามาเมื่อกี้นี่
อ๋อสวยเนาะ
แยกนี้
ท่าทราย โอ้ยจังบ้านเมืองเขาคือเจริญเถอะวะ
บ้านอันนี้นะ
อุ้ยอำเภอนี้ใหญ่นะ
ใหญ่มากอ่ะแล้วติดถนนใหญ่ด้วยนะ
นี่มันไม่ได้หมดแค่ที่เราเวียนอยู่ตรงนั้น
เออ
นี่เราเวียนออกมาแล้วบาส
ใช่
เราไม่ได้เวียนเข้านะ
เออโอ้ยนี่อะไร
ชุมแพหมูกระทะ
หมูกระทุ
อู้ใหญ่แห้ง
โอ้
กระทะ
เซอเลอเซอเลอ
เบอร์เออเบอร์เวอร์เบอร์เวอร์ภาษาบ้านเมืองเขามะ
เซอเลอ
น่าจะเป็นภาษาภูไทยหรือเปล่า
เซอเลอ
สเลอ
เบอร์เวอร์อะไรอย่างเนี้ย
เปลี่ยนเห็นแล้วนี่
พี่เหลือ
กินแซ่บๆจ้าไปกินอีอย่างรู้เรื่องรู้เล่า
เออเงิน โอ้ยเจ๊เล็กกว่าจับยวน
คุณไหหลังหมด
โอ้
โอ้
ย
กูเบื่อบัง
ก็ด้วยความไม่รู้เราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเหลือ
เบาบาดนี่
บาบันไม่รู้ จึงไอ้บอกอะ ว่าหน้าโรงพยาบาล
ไม่ญาติเราบอกว่าหน้าโรงพยาบาลก๋วยเตี๋ยวอร่อยแต่อร่อยจริง ป๊าด นู่นไอ้ไอ้ป้ายเขียวๆข้างหน้าเป็นทางแยกว่าเขาถึงไฟเขียวป้ายเขียวใหญ่ขนาดนั้น
แยกที่เรามาจากโรงพยาบาลนะ
อ๋อนั่นแหละอ่า
ครับ
อยู่นู่นเหรอโรงพยาบาล
โอเค เนาะ
แยกใหญ่นะ
ใช่เหรอ ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ก็ใช่ก็เราพี่ที่ดูแล้วเราอ้อมตัดมาอีกรอบนะ
เอา
นี่แค่กินข้าวแล้วนั่งรถรอบเมือง